นอนนอนถูกไหม จะขาย ต้องขายแบบนี้
ให้แล้ว
แบบนี้นะแต่ที่เป็นเวลา
ฉีดอาหารเสริมทางดอกครับเมื่อกี้เสร็จแล้ววันนี้วันที่หนึ่งนะครับ เสริมทางดอก ฉีดแล้วเขียวดีครับเนี่ย วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดครับ วันนี้ปิดร้านหนึ่งวันนะครับมาฉีดอาหารทุเรียนครับอาหารเสริมทางดอก ฉีดแล้วเขียวครับสวยพี่น้อง ลำไยดกๆครับ แล้วดอกจะออกเขียวๆพี่น้อง ฉีดอะไรบ้างครับอืม ก็สามสี่อย่างครับ ฉีดอาหารเสริมทางดอก ฉีดแคลเซียมฉีดกรดอะมิโนสาหร่าย อ่าฉีดแล้วเขียวสวยครับ สวัสดีเช้าวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกราปีหกเจ็ดครับวันนี้ผมป๋าหงบครับ ตื่นเช้ามาหกโมงฉีดอาหารเสริมให้ดอกทุเรียนครับเนี่ย ฉีดแล้วดอกจะเขียวครับอาหารเสริมผมให้ไปใส่ไปมีปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสาม แคลเซียมโบรอน ยาจับใบกรดอะมิโนซิงค์ สาหร่ายครับ ใช้สียางครับผม แล้วกันมียาเช่นยาหนอนยาเพี้ยด้วยครับลงไปนี่ที่เสร็จดอกเขียวครับพี่น้องดู ฉีดอาหารให้ดอก ฉีด ฉีดทุกเจ็ดวันครับพวกแคลเซียมโบรอนพวกอะไรเพื่อให้โคนเหนียวแล้วดอกจะได้สมบูรณ์ครับ ตัวนี้สองรุ่นครับนี่จะเป็นสามรุ่นนี่นี่ หางแย่แล้วก็กำลังจะบานแล้วก็ดอกรุ่นหลังอีกก็ดูครับ ลองทดลองดู หางแย่ไหมก็ดู ต้นเล็กครับนี่ปลายไหม้ครับ ปลายไหม้ก็ทำแก้อย่างเดียวครับคือให้น้ำให้ ยอดใหม่ออกครับแล้วก็สลัดใบเก่าทิ้งครับ ฝั่งที่เจอแดดครับ สาเหตุก็ขาดน้ำกับ บางทีก็ปุ๋ยเยอะ ก็มีดอกอยู่ครับไม่รู้มันจะติดเปล่านะต้นเล็ก ฉีด อาหารทางใบแล้วทางใบกับอาหารให้ดอกครับ นี่พี่น้อง เงาะ เงาะ จะออกดอกเปล่าเนี่ย ลำไยก็กำลังออก นี่ต้น ต้นลำไยครับ เจ็ดวันผมฉีดครั้งหนึ่งนะครับ บำรุงดอกครับอาหารบำรุงดอก นี่หางแย่ไหมครับไปไหมแล้วไปดูมันจะติดดอกมันสองรุ่น รุ่นแรกครับ ฉีดเสร็จเมื่อกี้ครับ ปีใหม่ขอให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนหรือพี่น้องที่ทำเกษตรขอให้โชคดีนะครับมีความสุขกับการทำเกษตรแล้วก็ขอให้ราคาสินค้าดีครับขอให้ประสบความสำเร็จกับการ ทำเกษตรกรรมทุกอย่างครับไม่ว่าเป็นทำสวนทุเรียนปลูกมันสำปะหลัง สวน ยางพาราสวนเงาะสวนมังคุด หรือจะเป็นปลูกข้าวโพดทุกอย่างครับขอให้ราคาดีขอให้ อย่ามีโรค มาวุ่นวายกับ พืชเกษตรของเรานะครับขอให้พี่น้องมีความสุขกับการทำสวนนะครับ วันนี้ก็ปิดร้านวันหนึ่ง ปีวันที่หนึ่งก็มาฉีดยาอาหารเสริมทุเรียนแล้วก็ ปีใหม่ขอให้ดีกว่าปีเก่านะครับ ทุกๆคนนะครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องป๋าหงบคนทำสวน มีสาระดีๆเกี่ยวกับการทำสวนมาฝากพี่น้องทุกทุกคลิปทุก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับเพราะมัวแต่ขายของครับ ตอนนี้ก็ ดอกไม่ค่อยเยอะครับไปดู ไม่มีอะไรนะครับขอให้มีความสุขนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ